โอวาทสิบประการคำสอนล้ำค่าที่ธนญชัยเศรษฐีมอบแด่นางวิสาขา ก่อนที่นางวิสาขามหาอุบาสิกาผู้เลิศในฝ่ายทายิกา จะเดินทางไปสู่ตระกูลของสามีณกรุงสาวัตถี ท่านธนญชัยเศรษฐีผู้เป็นบิดา ได้มอบโอวาทอันทรงคุณค่าสิบประการเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตคู่และการปฏิบัติตนในฐานะภรรยาและสะใภ้ที่ดี อันนำมาซึ่งความสุขและความเจริญรุ่งเรืองในครอบครัว คำสอนเหล่านี้ล้วนเป็นหลักธรรมที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันแม้ในยุคปัจจุบัน โอวาทสิบประการที่ธนญชัยเศรษฐีมอบให้แก่นางวิสาขามีดังนี้ หนึ่ง ไฟในอย่านำออก หมายถึงเรื่องราวที่ไม่ดีหรือไม่เป็นมงคลภายในครอบครัวของสามี ไม่ควรนำไปเปิดเผยหรือเล่าให้คนภายนอกฟัง เพราะจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงและสร้างความบาดหมางได้ สอง ไฟนอกอย่านำเข้า หมายถึงเรื่องราวที่ไม่ดีหรือไม่เป็นมงคลจากภายนอก ไม่ควรนำเข้ามาในบ้านหรือนำมาเล่าให้คนในครอบครัวฟัง เพราะจะทำให้เกิดความไม่สบายใจและความขัดแย้ง สาม ควรให้แก่คนที่ให้ หมายถึงควรให้หรือช่วยเหลือแก่ผู้ที่เคยให้หรือช่วยเหลือเรามาก่อน เป็นการแสดงความกตัญญูและรักษาความสัมพันธ์อันดี สี่ ไม่ควรให้แก่คนที่ไม่ให้ หมายถึงไม่ควรให้หรือช่วยเหลือแก่ผู้ที่ไม่เคยให้หรือไม่คิดจะให้เรา เพราะอาจไม่เห็นคุณค่าและไม่เป็นการสร้างประโยชน์อันใด ห้า ควรให้แก่ทั้งคนที่ให้และไม่ให้ ในบางสถานการณ์ควรพิจารณาให้ความช่วยเหลือแก่ทุกคนไม่ว่าเขาจะเคยช่วยเหลือเราหรือไม่ก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่เขาตกทุกข์ได้ยากด้วยเมตตาธรรม หก พึงนั่งให้เป็นสุข หมายถึงควรนั่งในที่ที่เหมาะสมไม่กีดขวางทางเดินหรือสร้างความลำบากใจแก่ผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อหน้าพ่อแม่สามีและสามี เจ็ด พึงนอนให้เป็นสุข หมายถึง ควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและถูกกาลเทศะไม่นอนดึกหรือตื่นสายจนเกินงาม และควรดูแลให้พ่อแม่สามีและสามีได้พักผ่อนอย่างสบายก่อน แปด พึงบริโภคให้เป็นสุข หมายถึงควรรับประทานอาหารอย่างมีสติ รู้จักประมาณตนและควรดูแลเรื่องอาหารการกินของพ่อแม่สามีและสามีให้เรียบร้อยก่อนเสมอ เก้า พึงบำเรอไฟ หมายถึงควรให้ความเคารพและดูแลเอาใจใส่พ่อแม่สามีและสามีเปรียบเสมือนการบำรุงรักษาไฟในบ้านให้ลุกโชติช่วงอยู่เสมอ อันจะนำมาซึ่งความอบอุ่นและความเจริญ สิบ พึงนอบน้อมเทวดาภายใน หมายถึงควรให้ความเคารพนับถือพ่อแม่สามีและสามี เปรียบเสมือนเทวดาประจำบ้าน เพราะท่านคือผู้มีพระคุณและเป็นผู้ค้ำจุนครอบครัว โอวาททั้งสิบประการนี้ ไม่เพียงแต่เป็นคำสอนสำหรับการดำเนินชีวิตคู่เท่านั้น แต่ยังแฝงไปด้วยหลักธรรมในการอยู่ร่วมกันในสังคม การรู้จักกาลเทศะความกตัญญูและการปฏิบัติตนให้เป็นที่รักและเคารพ ซึ่งนางวิสาขาก็ได้น้อมนำคำสอนเหล่านี้ไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัด จนเป็นที่รักใคร่และยกย่องสรรเสริญในตระกูลของสามี และเป็นแบบอย่างอันดีงามแก่อนุชนรุ่นหลังสืบมา